สวัสดีครับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะครับถือว่าเป็นการแชร์ ประสบการณ์แชร์ความรู้นะครับที่ได้ไปเจอ ไปค้นคว้ามาก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของเมือกกบนะครับที่มีประโยชน์นะครับทั้งต่อ ตัวกบเองแล้วก็ กับคนด้วยนะครับ ทำไมกบที่ ติดเชื้อนะครับที่ติดเชื้อแล้วทำไมส่วนใหญ่จะตาย นะครับไม่หายนะครับการรักษาจะไม่ค่อยหายส่วนใหญ่ใช้คำว่าส่วนใหญ่ก็คือประมาณ90%นะครับ กบจะตายนะครับสาเหตุก็จากติดเชื้อนะครับติดเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรานะครับ ลักษณะแบบนี้ก็คือหมายถึงว่าถ้ากบนะครับได้รับเชื้อเข้าไปในร่างกายของกบแล้วนี่นะครับส่วนใหญ่ก็จะตาย นะครับก็เพราะว่านะครับลักษณะของกบเนี่ย กบไม่มีภูมิต้านทานในตัวนะครับ ไม่มีภูมิต้านทานเชื้อโรคในตัวนะครับ แต่กบก็จะใช้วิธีนะครับสร้างเมือกน้ำเมือกเหนียวๆนะครับที่เราเห็นเนี่ย ในตัวกบเนี่ย กบก็จะสร้างออกมานะครับเพื่อป้องกันไม่ให้นะครับเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของกบนะครับจะสังเกตว่านะครับ กบนี้จะมี ตัวที่เปียกผิวหนังที่เปียกอยู่ตลอดนั่นก็คือตัวกบเขาจะ ขับเมือกออกมาเวลานะครับเพื่อป้องกันตัวเองจากเชื้อโรคนะครับ กบก็มีลักษณะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือสามารถที่จะอยู่ในที่ที่สกปรกได้ นะครับหมายถึงว่าในที่ชื้นแฉะนะครับที่มีเชื้อโรคอะไรประมาณนี้นะครับสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ นะครับโดยการที่จะขับเมือกออกมานี่แหละนะครับเพื่อที่จะป้องกันตัวเองนะครับไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของตัวเองนะครับสู่ภายใน แต่ว่า ถ้ากบตัวไหนนะครับที่เกิดลักษณะมีบาดแผลขึ้นมาจะเกิดจากอะไรก็แล้วแต่ นะครับจะไปกระโดดไปชนโน่นชนนี่นะครับเช่นอย่างเวลาที่เราเลี้ยงนะครับในบ่อซีเมนต์อย่างเงี้ยนะครับโอกาสที่จะเกิดบาดแผล กับกบบริเวณปากอย่างเงี้ยนะครับ สูงนะครับทีนี้นะครับถ้าเกิดบาดแผลปุ๊บนะครับ ไอเชื้อโรคเนี่ยก็จะได้โอกาสนะครับสบช่องเข้าไปสู่ร่างกายของกบนะครับก็จะทำให้กบนี้ป่วยนะครับเพราะว่า เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วนะครับไม่มีภูมิต้านทานกบก็จะป่วยก็จะ ตายนะครับ ร่างกายก็จะอ่อนแอลงไปในที่สุดนะครับ ระบบต่างๆในร่างกายไม่ว่าจะเป็นการขับถ่ายการย่อยอาหารการกินอาหารไม่ได้อย่างลักษณะประมาณนี้นะครับ จะทำให้กบป่วยนะครับ กินอาหารไม่ได้ขับถ่ายไม่ได้นะครับ แผลนะครับ แผลลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะเริ่มลุกลามไปเรื่อยเพราะว่ากบไม่มีภูมิต้านทานนั่นเองครับ ในที่สุดก็จะตาย อันนี้คือสาเหตุที่ กบตายนะครับ ก็เพราะว่า กบ ไม่มีภูมิต้านทานในตัวนั่นเองนะครับ ทีนี้เมือกที่เราเห็นนะครับ เห็นในคลิปนี้นะครับ ก็คือกบ มันเป็นสารคัดหลั่งนะครับ ที่กบ นะครับขับออกมา ก็อย่างที่ว่านั่นแหละ ก็คือเพื่อป้องกันตัวเองนะครับ แต่ ในทาง อีกทางหนึ่งนะครับ งานวิจัยเขาก็บอกว่า เมือกของกบเนี่ย นะครับ สามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคได้นะครับ เป็นฆ่าเชื้อโรคพวกแบคทีเรียนะครับ พวกไวรัสนะครับ เพราะว่าในเมือกพวกนี้มันก็จะมีโปรตีนชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเพปไทด์นะครับ ที่สามารถฆ่าเชื้อไวรัสที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ได้นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ แล้วก็สามารถที่จะฆ่าได้หลายสายพันธุ์ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ H1 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นสายพันธุ์ที่ทำให้เกิด โรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะครับ เมือกเหนียวๆของกบเนี่ยสามารถที่จะฆ่าเชื้อไวรัสตัวนี้ได้นะครับ อันนี้คือประโยชน์ของเมือกกบนะครับ ในงานวิจัยนะครับที่เขา สามารถที่จะ ค้นคว้าได้นะครับ แต่ก็นะครับ ยังไม่มีการพัฒนาที่จะนะครับทำให้เป็นยา เพื่อที่จะรักษานะครับในมนุษย์ได้นะครับ ก็อยู่ในช่วงของพัฒนาอยู่นะครับ แล้วก็กบที่ว่าเนี่ยสายพันธุ์ที่ว่านี้ก็เป็นกบที่อยู่ในประเทศอินเดียนะครับ ที่เขาทำงานวิจัยแล้วพบว่าในเมือกกบ ที่อยู่ในอินเดียเนี่ยนะครับ เป็นน้ำเมือกที่สามารถที่จะฆ่าเชื้อไวรัสได้นะครับ ส่วนกบในประเทศไทยนะครับ ในเมืองไทยเนี่ยก็สามารถนะครับที่จะต้านจุลินทรีย์ นะครับ แล้วก็ต้านเชื้อมะเร็งได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นงานวิจัยของทางจุฬาลงกรณ์นะครับ มหาวิทยาลัย นะครับ ที่ตีพิมพ์ไว้ อันนี้ก็สามารถไปค้นคว้าเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้ก็นำมาเล่าสู่กันฟังว่า นะครับ เมือกกบมีประโยชน์อย่างไรนะครับ ที่เราเห็นกันอยู่นะครับ เวลาไปล้างบ่อกบนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่ามีน้ำเมือกออกมานะครับ ล้างยังไงก็ไม่หมดนะครับ พอล้างไปสักพักหนึ่งเขาก็จะขับออกมาอีก ก็จะประมาณนี้ นั่นก็คือการป้องกันตัวของเขานะครับ จากการที่ไม่ให้ตัวเองติดเชื้อโรค นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราเชื้อแบคทีเรียนะครับ ที่ จะเข้าสู่ร่างกายของกบนะครับ อันนี้คือการระบบการทำงานตามธรรมชาติของกบนะครับ ซึ่งเป็น ธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะครับน้ำเมือกกบที่มีอยู่ นะครับในบ่อนั่นก็คือเขาขับออกมาเพื่อที่จะนะครับป้องกันตัวเองนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาแชร์สู่คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับเป็นเกร็ดความรู้ นะครับที่ไป ได้อ่านได้เจอมาแล้วก็นำมาเล่าสู่กันฟัง นะครับจากทางช่องของเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านก็แล้วกันนะครับที่ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับมีเรื่องราว